สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบัณฑิตามาเล่านะคะ วันนี้ค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเรานะคะมีอีกหนึ่งรายการที่ชื่อว่า sinking Techniques นะคะ ร้องเพลงง่ายๆสไตล์บัณฑิตาเนาะ อ่า คราวนี้ หลายๆคนก็ถามว่าทำไมถึงได้ทำรายการนี้แล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะคะ อ่ะวันนี้จะเล่าให้ฟังก็คือ เริ่มแรกเลยอะ เราไป search ใน YouTube เนาะ แล้วไปดูว่ามันมันมีรายการสอนร้องเพลงเยอะไหมเนาะเราก็แบบดูเออ ก็มีนะคะ มีเยอะ เยอะแต่ว่า บางทีเรา เราต้อง เขาเรียกอะไรอะ ต้องไปเพิ่มอะไปเรียนเพิ่มก็คือเขาเขาก็จะแบบจัด ว่าเออคอร์สนี้นะ ต้องเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเออบางทีถ้า ใครที่ไม่ได้แบบมีงบเยอะอะไรเงี้ยแล้ว ไม่สามารถไปเรียนได้เงี้ยเขาจะทำยังไงดีอย่างเราเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเราเนี่ยเราอยากเรียนใช่ไหม แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบ เฮ้ยจะต้องไปที่ไหนอะไรยังไงแล้วมันต้องใช้งบเท่าไหร่อะไรเงี้ย ยกตัวอย่างตัวเองนี่แหละนะคะเออเอาตัวเองมายกตัวอย่างทำยังไงดีวะคราวนี้ ตอนนั้นมีน้อง เมย์นะคะชื่อน้องเมย์เหมือนกัน เขาก็แบบว่า เราก็ไปปรึกษาเขานะเฮ้ยเมย์ถ้าเกิดว่าพี่ จะทำคลิปแบบนี้ขึ้นมาแล้ววะแบบ อ่าแนะนำการร้องเพลงว่าเพลงนี้ต้องร้องยังไงต้องเอื้อนแบบไหนอะไรเงี้ยจะดีไหม ไอเมย์บอกว่าทำเลยพี่ พี่ลองทำเลยพี่คิดอะไรได้พี่ทำเลย ก็เลยแบบ จำได้ว่าเพลงแรกที่ทำก็คือเพลงกระซิบสวาทนะคะเป็นเพลงลูกกรุงเลยตอนนั้น คือ ตอนแรกที่ทำก็พูดไม่รู้เรื่องเลยงงๆติดติดขัดขัดอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าเออให้ปรับปรุงนะพี่พี่อย่าพูดแบบคำซ้ำๆสมมติคำว่าเป็นอะพี่ชอบพูดว่าเป็นเป็นเป็นอะไรเงี้ย <laughs> ซ้ำๆย้ำๆอะ มัน ฟังแล้วมันไม่ราบรื่นน้องเขาบอกอย่างนี้นะอืม พอเรากลับมาฟังก็เออว่ะจริงด้วย นะคะคราวนี้ อี พี แรกเลย เราก็รู้สึกว่าคนดูเยอะมากตอนนั้นนะคะ เออประมาณสองหรือสามปีแล้วที่ทำรายการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะได้ฟังแล้วล่ะนะคะพัฒนาการก็คงจะดีขึ้นมาเรื่อยๆแหละนะคะ จากเพลงแรกมาถึงเพลงที่สองที่สามที่สี่ณตอนนี้นะคะณตอนนี้ก็คือมีอยู่สามสิบสามเพลง แต่ในสามสิบสามเพลงนั้นอะ เราทำการบ้านมาอย่างดี อ้าวย้อนกลับไป ย้อนกลับไปก็คือพอน้องบอกว่าเออทำเลยแล้วก็เราก็ลองทำเพลงกระซิบสวาท เพลงแรก ผลการตอบรับดีมากเลยทุกคนแบบ คือมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับสำหรับพวกเรานะทุกคน ตอนนั้นเลยนะตอนสองสามปีที่แล้วคือยังไม่มีใครทำสำหรับพวกเรานะคะ คนมองไม่เห็นอย่างเราเนี่ยยังไม่มีใครทำเราก็เลยทำมาเป็น เป็นคนแรกคราวนี้ พอทำแล้วมันสนุกทุกคนเฮ้ยสนุกดีว่ะ แล้วยิ่งมาแบบได้มีคนดูเยอะอะไรเงี้ยเป็นร้อยเงี้ยเราก็ยิ่งมีกำลังใจทำคราวนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ อี พี ที่สอง อี พี ที่สาม แล้วก็เลือกเพลงมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆก็คือ พอเราทำแล้วก็ย้อนกลับไปฟังเนาะว่าเออเราบกพร่องตรงไหนก็เอามาปรับปรุงปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วรายการเนี้ย เรา ตั้งใจเอาไว้ว่าที่เราทำแบบเนี้ยเพราะว่า อย่างน้อยอ่ะคนที่ฟัง ก็ได้ประโยชน์บ้างแหละไม่มากก็น้อยนะคะคือแบบบางทีเขาอาจจะสนใจเพลงเนี้ยแล้ว เขาแบบว่า เออแล้วเราจะไปหาวิธีการร้องได้ที่ไหนที่มันละเอียดแบบเนี้ยนะคะ เราก็ไม่ได้บอกแล้วนะว่าเราแบบเออทำดีกว่าคนอื่นมันไม่ใช่หรอกมันไม่มีใครดีไปกว่าใครหรอกทุกคนมันแล้วแต่เทคนิคว่าทุกคนจะร้องแบบไหนนะคะแล้วไปยึดเพลงของใครมาบางที บางเพลงก็อาจจะไม่ใช่ต้นฉบับที่เป็นแบบ อ่าเขาเรียกอะไร original มาเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่บางเพลงบางคนอาจจะชอบของอีกคนนึงแล้วเอาเอามาแนะนำอะไรเงี้ยก็ได้นะคะมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอกมันแล้วแต่ว่าความ ชอบของคนไหนหรือสไตล์ของคนไหนที่แบบชอบเพลงไหนอะไรยังไงแบบนี้นะคะของเราก็จะแบบว่า คะคะกันไป ลูกทุ่งบ้างสตริงก็จะเป็นของจันนิวที่ทำบอดี้สแลมมาแล้วสอง อี พี นะคะ ของของเราจะเป็นลูกทุ่งบ้างเป็นลูกทุ่งกึ่งสตริงก็มีบ้างนะคะแล้วก็เป็นเพลงแบบยุค ยุคใหม่บ้างยุคเก่าบ้างเนี้ยปนกันไปคือ เรา คิดว่า มันต้องมีประโยชน์บ้างแหละทุกคนคือยังไงล่ะ เอาตัวเองเป็นหลักอีกแล้วนะคะก็คือบางทีเรานึกอยากฟังเพลงนี้ขึ้นมาแล้วเฮ้ยชอบอะแต่อยากเอาไปร้องคราวนี้ถามว่าแกะจากต้นฉบับมันก็ได้ทุกคนมันก็ได้แต่ว่า ฟังฟังไปแล้วมันรู้สึกล้าเราก็เลยอยากหาอะไรที่เป็นแบบ เทคนิคที่ พอฟังแล้วมันมันรู้สึกว่าเออเข้าใจง่ายๆอย่างเงี้ยลูกเอื้อนที่มัน มาเอื้อนให้ฟังกันช้าๆอย่างเงี้ยนะคะเออเราคิดแบบนี้ไง ก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมาพอทำมาเรื่อยๆเรารู้สึกว่ามันสนุกทุกคนเราตอนนี้นะณตอนนี้เราไม่สนใจแล้วแหละว่า <laughs> ใครจะดูกี่วิวอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเราทำเพื่อความสนุกเราทำเพื่อความแบบ สักวันหนึ่งวันข้างหน้าอาจจะอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้า อาจจะมีประโยชน์อาจจะมีคนกลับมาฟังคิดแค่นี้นะคะ พูดง่ายๆคือทำสนองความสุขตัวเองด้วยแหละส่วนหนึ่งด้วยแหละนะคะอ่ารายการนี้ก็คือแบบ อย่างที่บอกว่าตอนนี้มีสามสิบสามเพลงที่เราทำไปนะคะ เป็นสตริงสองเพลงแล้วก็ลูกทุ่งลูกทุ่งร่วมสมัยนู่นนี่นั่น อีก นะคะบางเพลงอะ เป็นเพลงผู้ชายก็จริงแต่ว่าที่เราเอามาทำเพราะว่าเราก็อยากให้แบบ เขาแบบอะไรเข้าเข้าถึงเทคนิคการร้องง่ายๆ เออร้องเพลงง่ายๆนี่แหละ นะตามชื่อรายการเลยนะคะทุกคน นี่แหละอันนี้คือที่มาของ ของรายการนี้นะก็ต้องขอบคุณทั้งไอ้น้องเมย์แล้วก็ ขอบคุณจานิวด้วยที่แบบเออทำเลยอะไรเงี้ยเป็นลมใต้ปีกที่ทำให้เราแบบ มีมีกำลังใจมีแรงทำขึ้นมานะคะ อาจจะดูมันยากแต่ว่ามันก็ยากจริงๆแหละคือมันไม่ใช่ดูมันยากหรอกมันก็ยากแหละแต่ว่า พอเราทำด้วยใจรักมันก็สนุกอ่ะมันมันรู้สึกว่าเออ พอเราเห็นทุกคนฟังไม่ว่าจะกี่วิวห้าวิวสิบวิวก็ เราไม่ได้ซีเรียสแล้วพอมาแบบ มีคนขอเอาเพลงนี้สิเอาเพลงนั้นสิอะไรเงี้ยเรายิ่งแบบเฮ้ยแสดงว่ารายการเรามีความน่าสนใจนะคะ ตอนนี้ก็คือติดอยู่หลายเพลงแหละเราก็พยายามไปศึกษาข้อมูลพยายามไปฟังแล้วก็พยายามไปแบบ แกะมาให้ละเอียดที่สุดแล้วก็ทยอยเอา เอามาทำนะคะ อืมบางเพลงก็อาจจะมีเป็นร้องสดไปเลยเต็มเพลงบางเพลงก็อาจจะเป็นร้องกับเปียโนบางเพลงก็อาจจะเป็นร้องใส่ดนตรีเป็น cover อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะตอนนั้นที่เราทำได้นะคะทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะอืมนั่นแหละนี่ก็คือที่มาและ ที่ที่ไปนะคะต่อไปของรายการนี้ก็คือจะทำไปเรื่อยๆแหละนะคะ อาจจะแบบลงรายการช้าบ้างเร็วบ้างก็ก็ตามความสะดวกของของเราแล้วก็ของสถานที่สิ่งแวดล้อมนะคะทุกคน เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะขอบคุณน้องมดด้วยที่ตัดต่อให้ด้วยนะคะรายการนี้ก็รับฟังได้หลายช่องทางประมาณสี่ช่องทางเลยแหละนะคะช่องทางแรกก็คือ YouTube นะคะบัณฑิตาเรคคอร์ด ช่องทางที่สองเพจที่ชื่อว่าบัณฑิตามาเล่ามันชื่อรายการนี้นะคะ ช่องทางที่สามกับที่สี่ก็จะเป็นพิเศษนิดนึงของเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาของ เรานะคะก็คือ สายด่วนข่าวสารความรู้หนึ่งสี่หนึ่งสี่และแอปพลิเคชันห้องสมุดออนไลน์ Tap to Read นะคะทุกคนสองช่องทางนี้ก็จะเป็น ช่องทางที่เพื่อนๆผู้พิการทางสายตาได้รับฟังกันเป็นพิเศษนะคะ ใครสะดวกติดตามช่องทางไหนก็รับฟังกันได้เลยค่ะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ